แม่คะดีใจมากวันนี้มาเจอแม่แม่คือไอดอลหนูนะฮะการร้องเพลงก็ number one ขายของแม่ก็จึ้งมาก วันนี้มาเจอแม่คิมทั้งทีหนูมีน้ำพริกดีมาฝากแม่
อ่ะ เอามาชิม
น้ำพริกที่ดาราทุกคนต้องรีวิวเพราะหนูบังคับให้รีวิวค่ะแม่
<laughs> ไม่ต้องบังคับ
แม่คือเหยื่อหนูคนหนึ่ง
เรื่องกินไม่ต้องบังคับ่โอ้มันมีหนังกรอบๆอยู่ด้วยเนอะเป็น
แม ใช่ค่ะแม่หนังหมูสดใหม่
อร่อย
กรอบไหมแม่
แล้วเดี๋ยวก่อน
ค่ะแม่ค่ะ
โอ้ยหอมเจียวหอมแดงกระเทียมเจียว
เจียวเองทำเองหมดเลย
ไม้ใหม่
พอได้ไหมคะแม่
เดี๋ยวอร่อยมากอย่าใช้คำว่าพอมันเกินไปตรงแล้ว
นะคะ <laughs> แม่เอาข้าวสวยสักจานไหม
กินเหรอเขา ถ้าไม่มีอะไรนะ โรยข้าวสวยร้อนๆนะหรือว่ามาม่านะมาม่าแห้ง
ใช่ค่ะแม่ ใช่ใช่มีคนเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาบอกอร่อยมากแม่
มาม่าแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือแบบมาม่าเกาหลีเผ็ดๆอ่ะแล้วเอานี้โรยจนว่า
ค่ะแม่ นัว
มันนัวมากอ่ะ
การันตีโดยแม่คิมนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อจริงๆ